ร้อนจนแทบละลายแล้วร้อนจนแทบจะตายแล้วร้อนจนตัวละลาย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 แล้วร้อนจนแทบจะตายแล้วร้อนจนไม่สบายแล้วร้อนจนตัวละลาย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 แล้วร้อนร้อนร้อนจริงมันโคตรจะร้อนจะเปิดพัดลมถึงเบอร์อะไรมันก็ยังร้อนไปทาแป้งเย็นไป10 กระป๋องมันก็ยังร้อนเดินไปอาบน้ำเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาร้อนร้อนมาร้อนจะตายห่า ร้อนแบบนี้มาปีกว่า มาลองเคี้ยวไปกันดีกว่า เคี้ยวมากไปไม่ดีนะ ร้อนมาร้อนจริงๆร้อนจะจริงยิ่งกว่าไฟป่ามันร้อนก็ไม่ใช่นิดๆเหมือนพระอาทิตย์ห่างไปไม่กว่ามันเดือดจะมากับชาบูมันเอาตัวกูแช่กลับมาละมันร้อนก็จะเกิดจะทนแต่กูเลยบนบลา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 ร้อนจนแทบจะลายแล้วร้อนจนแทบจะตายแล้วร้อนจนตัวละลาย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 แล้วร้อนจนแทบจะตายแล้วร้อนจนไม่สบายแล้วร้อนจนตัวละลาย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 แล้วก็เปลืองไฟไปกับเปลืองน้ำมันรถดันอยู่ใต้ต้นไม้กูก็